ก็ธรรมดานะธรรมดาธรรมดานะคนธรรมดานะธรรมดาธรรมดานะคนธรรมดานะธรรมดา
ฉันปลดปล่อยตัวเองให้โบยบินไปในห้วงอากาศของผืนพเนจร
ธรรมดานะ คนธรรมดา คนธรรมดา
เมื่อฉันออกเดินทางไปทิศเหนือ
ฉันคนธรรมดาไม่มีอะไรเลิศเลอขอแค่เธอเข้ามาพูดคุยและทักทายกัน
ฉันเฝ้าถามคำถามกับตัวเอง โลกซับซ้อนและวุ่นวาย
ฉันคนธรรมดาที่ทำอะไรเหมือนเคย
และเมื่อฉันออกเดินทางไปทิศใต้
ขอแค่เธอทำละลายในความสัมพันธ์
ฉันเฝ้าหาคำตอบให้ตัวเอง ฉันคือนักเดินทางผู้ผ่านเรื่องราวบนท้องถนนแห่งชีวิต
ตอนเช้า มา ก็อ่านก็วนอยู่แค่เดิม ไม่มีเพิ่มเติมอากาศเช้าเย็นยังอ่านต่อไป
ในงานของเราในวันนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ตอนบ่ายโมงนะครับ ก็จะเป็น
ออกไปสู่โลกเดิมทักทายถ้อยคำสลาม
ช่วงของการสัมมนา
ที่จริงใจ
Art Forum นะครับ ซึ่งมีวิทยากรมาให้ความรู้ทางด้านอิสลามกับศิลปะ
ส่งยิ้มด้วยหัวใจ
ถึง 3 ท่านเลยทีเดียวนะครับ
แบบอย่างสัมพันธ์ที่ฉันได้มา
ข้อแตกต่างอันเดียวที่ทำให้ศิลปะอิสลามแตกต่างกับศิลปะอื่นของโลกนี้ก็เพราะว่า
เพราะฉันคนธรรมดาไม่มีอะไรเลิศเลอขอแค่เธอเข้ามาพูดคุยและทักทายกัน
คนอื่นเนี่ยไม่ได้เชื่อพระเจ้า muslim เชื่อพระเจ้าเพราะฉะนั้นในกรอบคิด เราทำตามกรอบของพระเจ้า
ฉันคนธรรมดาที่ทำอะไรเหมือนเคยขอแค่เธออย่าทำละเลยในความสัมพันธ์
เรามีจินตนาการแบบศิลปะได้แต่อยู่ภายใต้จินตนาการของมนุษย์ ที่ไม่เกินเลยขอบเขตของพระเจ้าไม่ก้าวล่วงเข้าไปในอำนาจของพระเจ้า
เมื่อข้าวเหตุจา ลมพัดแผ่วพลิ้วจนเคราฉันอ่อนไหว
ไม่ก้าวล่วงเข้าไปในสิ่งที่พระเจ้าสร้าง ไม่ไปทำให้สิ่งที่พระเจ้าสร้างเปลี่ยนแปลงโดยวิธีการทางศิลปะ
เด็กน้อยมาทักทายส่งยิ้มแทนคำภาษาที่สวยงา
อย่างที่ผมบอกว่าที่จริงแล้วอิสลามตอนที่เจริญแล้วโตออกไปเนี่ยนะครับเราก็ไปรับวัฒนธรรมถิ่นและอะไรที่มาขัดแย้งต่ออิสลามเราก็เอาออกเพราะว่าของหลายอย่างเนี่ยคนก็อยู่มาเป็นพันปีก่อนหน้านี้ทั้งอาคารทั้งการแต่งกายทั้งอาหาร
ม ฉันมองที่ผู้คนฉันคิดถึงพระผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ ผู้ทรงเกรียงไกร
คำว่าซุนนะห์หลายคนคิดว่าแก้บวชซุนนะห์คำแรกเนี่ยควรจะเป็นอินทผลัมแน่นอนถ้ามีก็ดี
ผู้ดลบันดาลให้ฉันธรรมดา
แต่เทพผลัมเม็ดนั้นมันเม็ดละ80 บาทเนี่ย
เพราะฉันคนธรรมดาไม่มีอะไรเลิศเลอ
มันซุนนะห์ไหม
ศิลปะที่เรา
ขอแค่เธอเข้ามาพูดคุยและทักทายกัน
จินตนาการและสร้างสรรค์ออกมาเนี่ยเป็นงานที่แปลกใหม่นะคะ
ฉันคนธรรมดาที่ทำอะไรเหมือนเคยขอแค่เธออย่าทำอะไร
เป็นงานออกแบบที่มีคุณค่า ขอให้ความคิด
ในความสัมพันธ์
ถึงแต่คำสอนของพระเจ้า
ก็ธรรมดานะ
แล้วนำสิ่งตรงนั้นไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัด
ธรรมดา ธรรมดานะ
เราจะไม่หลงทาง
คนธรรมดานะธรรมดาธรรมดานะคนธรรมดานะธรรมดาธรรมดานะคนธรรมดาคนธรรมดา ก็ธรรมดานะธรรมดาธรรมดานะคนธรรมดานะธรรมดาธรรมดานะคนธรรมดานะธรรมดาธรรมดานะคนธรรมดาคนธรรมดา ฉันคนธรรมดาไม่มีอะไรเลิศเลอขอแค่เธอเข้ามาพูดคุยและทักทายกัน ฉันคนธรรมดาที่ทำอะไรเหมือนเคย
งานที่รวมวัยรุ่นมากที่สุดในปีนี้นะครับ
ขอแค่เธออย่าทำละเลยในความสัมพันธ์
งานฮิญาบสีเทาคราวหลากสีที่หายไปกว่า 3-4 ปีนะครับ
ตื่นเช้าละหมาด มาอ่านก็วนแค่เล่มเดิ
วันนี้ผม คอลิสเยนาครับ
ม
เป็นช่างภาพมืออาชีพครับ ก็ได้รับเกียรติจาก
ไม่มีเพิ่มเติมประกาศเช้าเย็นยังอ่านต่อไป
คณะ ทีมงานของคณะกากเพชรนะครับที่เราเป็นที่รู้จักกันใน Facebook กันเนี่ยครับ ก็คือวันนี้
ออกไปสู่โลกเดิมทักทายถ้อยคำสลามที่จริงใจ
ได้รับเกียรติให้มาเป็นกรรมการตัดสินภาพถ่ายนะฮะก็คือประกวดในหัวข้ออยู่แบบง่ายๆแบบอิสลามเนี่ยครับ
ส่งยิ้มด้วยหัวใจแบบอย่างสัมพันธ์ที่ฉันได้มา เพราะฉันคนธรรมดาไม่มีอะไรเลิศเลอขอแค่เธอเข้ามาพูดคุยและทักทายกัน
ก็ มีผู้ ส่งเข้าประกวดมาเยอะแยะมากมาย ทีนี้ ผมก็ได้ตัดสินใจ ได้ตัดสินรูปภาพไปบางส่วนแล้ว
ฉันคนธรรมดาที่ทำอะไรเหมือนเคยขอแค่เธออย่าทำละเลยในความสัมพันธ์
ก็รอประชุมกับคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งอะฮะ ก็เดี๋ยวคงได้ สรุปกันเร็วๆนี้ครับ
หมวกขาวและฮิญาบ
ส่วนหนึ่งก็คือได้ ร่วม
ลมพัดแผ่วพลิ้วจนเคราฉันอ่อนไหว
ส่งภาพประกวด กับงาน
เฮ้
กับงานด้วยนะฮะแล้วก็เลยอยากจะ
เด็กน้อยมาทักทายส่งยิ้มแทนคำภาษาที่สวยงาม
มาดูผลงาน นะฮะหลายๆผลงานที่ ได้ส่งประกวด
ฉันมองที่ผู้คนฉันคิดถึงพระผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่
ผมก็เป็นหนึ่งใน
ผู้ทรงเกรียงไกรผู้ดลบันดาลให้ฉันธรรมดา
ทีมงานที่ จัด งานฮิญาบสีเทาเคราหลากสีครั้งนี้นะฮะ
เพราะฉันคนธรรมดาไม่มีอะไรเลิศเลอขอแค่เธอเข้ามาพูดคุยและทักทายกัน
ครั้งนี้ คอนเซปต์ก็คือ SAMPLE is simple นะครับก็คือแบบอย่างธรรมดาธรรมดานะครับ
ฉันคนธรรมดาที่ทำอะไรเหมือนเคยขอแค่เธออย่าทำละเลย
ก็คือ โดยรวมเนี่ยเราก็จะใช้ ความง่ายดายและความธรรมดาที่มีอยู่ในธรรมชาติของเรา
ในความสัมพันธ์
แล้วก็
คนธรรมดานะ
มีอยู่ในตัวของเรา
ธรรมดา
เพื่อมาสื่อว่า
ธรรมดานะ
muslim เนี่ย
คนธรรมดานะ
บางทีก็ไม่ต้องยากไม่ต้องเยอะก็ได้อยู่กัน
ธรรมดา ธรรมดานะ
ง่ายๆนะครับใช้ชีวิตกันง่ายๆเพราะว่าแบบอย่างของเรามีแล้วนะครับก็คือศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ
คนธรรมดานะ ธรรมดา ธรรมดานะ คนธรรมดา คนต่อไป โอ ออกไปสู่โลกเดิมทักทายถ้อยคำสลามที่จริงใจ ส่งยิ้มด้วยหัวใจแบบอย่างสัมพันธ์ที่ฉันได้มา เพราะฉันคนธรรมดาไม่มีอะไรเลิศเลอขอแค่เธอเข้ามาพูดคุยและทักทายกัน ฉันคนธรรมดาที่ทำอะไรเหมือนเคยขอแค่เธออย่าทำละเลยในความสัมพันธ์ หมวกขาวและฮิญาบลมพัดแผ่วพลิ้วจนเคราฉันอ่อนไหว เฮ้ เด็กน้อยมาทักทายส่งยิ้มแทนคำภาษาที่สวยงามโอ้ ฉันมองที่ผู้คนฉันคิดถึงพระผู้สร้างที่ยิ่งใหญ่ ผู้ทรงเกรียงไกร
ข้อแตกต่างอันเดียวที่ทำให้ศิลปะ
ผู้ดลบันดาลให้ฉันธรรมดา
อิสลามแตกต่างกับศิลปะอื่นของโลกนี้ก็เพราะว่า
โอ้
คนอื่นเนี่ยไม่ได้เชื่อพระเจ้า
เพราะฉันคนธรรมดาไม่มีอะไรเลิศเลอขอแค่เธอเข้ามาพูดคุยและทักทายกัน
muslim เชื่อพระเจ้าเพราะฉะนั้นในกรอบคิด เราทำตามกรอบของพระเจ้า เรามีจินตนาการแบบศิลปะได้แต่อยู่ภายใต้
ฉันคนธรรมดาที่ทำอะไรเหมือนเคยขอแค่เธออย่าทำละลาย
จินตนาการของมนุษย์ ที่ไม่เกินเลยขอบเขตของพระเจ้า
ในความสัมพันธ์
ไม่ก้าวล่วงเข้าไปในอำนาจของพระเจ้า ไม่ก้าวล่วงเข้าไปในสิ่งที่พระเจ้าสร้าง
ก็ธรรมดานะ
ไม่ไปทำให้สิ่งที่พระเจ้าสร้างเปลี่ยนแปลงโดยวิธีการทางศิลปะ
ธรรมดา ธรรมดานะ คนธรรมดานะ ธรรมดาธรรมดานะคนธรรมดานะธรรมดาธรรมดานะคนธรรมดาคนธรรมดา
คุณเบื่อหรือไม่ที่จะเข้าครัว เพราะต้องหั่นจัดเตรียมผักและผลไม้ให้เป็นชิ้นสวยงามแบบพิถีพิถัน ต่อไปนี้ ปัญหาของคุณจะหมดไป อันอามีน สินค้าคุณภาพจริงใจ ซื่อตรง ขอเสนอ Genius Nicer Dicer Plus สุดยอดเครื่องหั่นผักผลไม้ได้หลากหลายตามความต้องการในพริบตา สะดวกปลอดภัย รวดเร็วกว่าการหั่นด้วยมีดถึง 10 เท่า เพียงคุณวางผักผลไม้ ชีส หรือเต้าหู้ลงไป และออกแรงกดเพียงเล็กน้อย คุณจะเห็นความสวยงามกับผักผลไม้ของคุณ ที่เป็นชิ้นมีความพิถีพิถันลงตัวสวยงาม Genius Nicer Dicer Plus มาพร้อมกับอุปกรณ์วัสดุชั้นดีถึง 10 ชิ้น ชุดกล่องพร้อมที่กดสับถูกออกแบบโดยผู้เชี่ยวชาญ เพียงแค่วางผักผลไม้ของคุณ และกดสับคุณจะเห็นความสวยงามของผักผลไม้ที่อยู่ภายในกล่องสวยงาม ไม่เลอะเทอะกระจัดกระจาย ไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่ง หอมแดง มะเขือเทศ หรือสิ่งที่คุณต้องการ และคุณยังสามารถเลือกสับแบบลูกเต๋าเล็กหรือใหญ่ได้ตามขนาดแม่พิมพ์ แม่พิมพ์ถูกออกแบบมาให้ทำความสะอาดได้อย่างง่ายดาย Genius Nicer Dicer Plus มาพร้อมกับส่วนประกอบแม่พิมพ์ฝากดถึง 10 ชิ้น บานพับถูกออกแบบให้กดคล่องสะดวก และปุ่มกดเศษผักผลไม้ที่ติดแม่พิมพ์ทำให้คุณปลอดภัย ไม่ว่าจะสับเล็ก สับใหญ่ สับทางยาว ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพราะมีแม่พิมพ์ในชุดมาให้คุณถึง 4 แบบ ยังไม่พอ ในชุดยังมีที่ปอกเปลือกผลไม้ได้อย่างง่ายดาย และชุดสไลด์ผักผลไม้ชีสให้เป็นเส้นสวยงาม Genius Nicer Dicer Plus อุปกรณ์ที่จะทำให้คุณมีความสุข และสร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็นจากราคา 1,500 บาท เราขายเพียง 1,200 บาทเท่านั้น 10 สายแรกที่โทรเข้ามาในขณะนี้ แถมฟรีทันที DVD ภาพและเสียง
والضحى
กุรอาน ทำนองซูดาน
والليل إذا سجى
โดยอีซานิยม มูลค่า 200 บาทฟรีโทรด่วนที่อันอามีนคอลเซ็นเตอร์
ما ودعك ربك وما قلى.
091-108-0035 091-108-0035 อันอามีน สินค้าคุณภาพจริงใจ ซื่อตรง อันอามีน ขอเสนอ Amazing Cut ในราคา 950 บาท ไม่ใช่แค่ 2 อัน 3 อัน 4 อัน แต่เราให้ถึง 5 อัน พร้อมค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศ ด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัด อันอามีน โทร 091-108-0035 091-108-0035 อันอามีน สินค้าคุณภาพจริงใจ ซื่อตรง